สวัสดีครับ พาไปดูสินค้าครับ OTOP Trader นะครับสินค้าโอท็อปทั่วทั่วไทยครับ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ที่งานเขาแปดศาลากลาง เมืองโคราชบ้านเองครับ ที่แดงที่แดง เข้ามาแล้วครับเนี่ย มีเวที ก็คือมีเวทีดนตรีนะครับกลางวัน ในสารพัดครับ ไปโซนไหนแล้วครับเนี่ย มีจะ ของกินของใช้นะครับ นู่นครับ ครับโซนนี้ มีของกินครับเสื้อผ้าส่วนใหญ่จะมีสองนะครับหนึ่งของกิน สองของใช้ <laughs> ของเล่นไม่มีมีของกินของใช้นะครับ เต็มเลยครับ โอท็อปทั่วเมืองไทยครับพังงา ที่อะไรปัตตาลุงปัตตาลุง ปัตตาลุงครับ ของกินของกิน สิงห์บุรีครับสิงห์บุรี ขอนแก่น กำแพงเพชรกำแพงเพชรนะครับ หลากหลายนะครับ พระนครศรีอยุธยานะครับ ตรังนครปฐมครับ สระแก้วนะครับ เดี๋ยววัดละอย่างสองอย่างนะครับ พวกมงพวกหมอน ครับ ครับ คนของใช้พวกเสื้อผ้าเสื้อสวยครับ ครับ พอนุ่นกับของกินแบ่งเป็นโซนๆเนาะ สวยครับสวย มาก ของกินสมุนไพรของใช้ สุรินทร์ นครราชสีมา โอ้ขายนี่ <laughs> ขายสมุนไพรครับ สงขลาสงขลา ของกินครับเนี่ยประจวบคีรีขันธ์ จิวเวลรี่ อาหารการกิน นมนมเนยครับสระบุรีครับ ของใช้ครับ ทุกจังหวัดมากองเสื้อผ้า ทำไมครับ เอ้ยนางเล็ดนางเล็ด นางเล็ดสามสิบห้าบาท นนทบุรี ปัตตานี ครับ พริก จังหวัดตากโอ้ เพชรพลอยครับ ของกินของใช้ผสมกับของกินใช้ของกินแห้งๆนะครับ มีหลากหลายนะครับ มาหาดูหากินสารก็ยังมีขาย ยังมีขายเสื้อผ้าเต็มหมด เสื้อผ้าอาภรณ์ พุงหมอนนอนเสือ จังหวัดบุรีรัมย์ ของดีบุรีรัมย์ เสื้อผ้าชัยภูมินะครับ ขอนแก่น โอ้ขอนแก่นหลายตัว โคราชบ้านเอง
ของจังหวัดอื่น
โคราชโคราช โอ้ที่เย็บผ้าที่รองเท้า ครับก็มาเยี่ยมมาชมครับมีถึงวันที่ยี่สิบห้าสิงหาหกแปดครับศาลากลางเมืองครับติดแอร์ครับแล้วก็มีดนตรีสลับช่วงเย็นๆโอยิง เอ่อดนตรีเพราะนะครับก็ ตลาดโอท็อปโคราชเองครับมีทุกจังหวัดเลยครับสารพัด อย่างเช่นนี่อยู่ตรงขอนแก่นเนี่ย ผ้าไหมขอนแก่นของแท้ของแท้ รองเท้าขอนแก่นของแท้ครับครับ โอ้อันนี้โอ้ใครเสื้อแดงๆเสื้อแดงนี่ เจกันนะครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีไทยครับ วันนี้ผมมาเยี่ยมวันที่ ยี่สิบสิงหาคมหกแปดครับ